ซึ่งจากที่ตอนแรกเนี่ยตื่นเต้นนะคะ ดีใจอะดรีนาลีนหลั่งมากมายนะคะ ก็เกิดเป็นความเครียดขึ้นมาค่ะ เพราะว่ามันผิดไซส์นะคะ
มันผิดไซส์นะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับดิฉันคนเดิมมาค่ะ สาวโรงงานรีวิวนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ ดิฉันก็มีกล่องกล่องนี้นะคะ ซึ่งใหญ่มากนะคะ บอกได้เลยนะคะว่าในนี้เป็นกระเป๋านะคะ วันนี้เราจะมาเปิดกันกับเพื่อนๆนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ช่วงนี้ดิฉันก็งงเหมือนกัน เพราะว่าดวงเนี่ยอาจจะเป็นในช่วงของดวงคนอื่นเขาอาจจะตกราหูหรือตกอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ แต่ว่าดิฉันเนี่ยช่วงเนี้ยตกดวงกระเป๋านะคะ เพราะว่าได้มาถึงสามใบนะคะ ในเวลาเพียงแค่สองเดือนเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกนะคะ ใบแรกเนี่ยที่ได้มาก็คือเจ้าใบนี้นะคะ อันนี้ เอส เอ ให้มานะคะ เอส เอ ที่ร้านที่ดิฉันไปซื้อประจำเนี่ยให้มานะคะ ใบนี้ แล้วก็ใบนี้ก็ได้มาจากฟุกฟุกนะคะ ที่ตอนไปนัดที่ เอฟ เอส เอช นะคะ ที่ปารีสนะคะ ก็เลยได้ใบนี้มานะคะ หลังจากนั้นประมาณแค่สิบ สิบกว่าวันนะคะ แล้วนะคะ เมื่อเร็วๆนี้เองนะคะ ความสวยมันก็มาอีกนะคะ ซึ่งวันนั้นเนี่ยดิฉันบอกได้เลยว่าดิฉันเนี่ยอันเนี้ยได้มาจากในเว็บไซต์นะคะ ก็วันนั้นนะคะ ที่มาที่ไปของกระเป๋าใบนี้ก็คือว่าปกติแล้วเนี่ยดิฉันก็เล่นเว็บไซต์ดูในเว็บไซต์ของ Hermes เนี่ยมา มานานแล้วแหละ แต่ก็ไม่เคยซื้ออะไรได้สักทีนะคะ เพราะว่าอย่างที่เพื่อนๆทราบนะคะ คือว่ากระเป๋าเนี่ยถ้าเขาลงมาปุ๊บนะคะ ภายในแค่หนึ่งนาทีหรือสามสิบวินาทีเนี่ย มันก็จะขายออกอย่างรวดเร็วนะคะ แต่ว่าวันนั้นเป็นความที่โชคดีของดิฉันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ก็คือกดเร่งเข้าไปนะคะ แล้วก็เห็นเจ้าน้องกระเป๋าใบนี้นะคะ มัน มันขึ้นมานะคะ ดิฉันก็เลยลอง insert ใส่ตะกร้าดูนะคะ อ่ะ ใส่ได้นะคะ ก็พอใส่ตะกร้าได้แล้วเนี่ย ดิฉันก็เริ่มที่จะทำการจ่ายเงินนะคะ ตอนที่ล็อกอินเพื่อที่จะจ่ายเงินเนี่ย ดิฉันจ่ายกับ PayPal นะคะ แล้วก็ตอนที่ล็อกอินใน PayPal ปุ๊บ ดิฉันก็ลืมไปว่าดิฉันเนี่ยจะต้องไปปลดล็อกในตัวบัตรเครดิตของดิฉันก่อนให้สามารถจ่ายเงินทางออนไลน์ได้นะคะ ดิฉันก็เลยต้องกลับเข้าไปล็อกอินเพื่อที่จะปลดล็อกของบัตรเครดิตของดิฉันก่อนนะคะ แล้วก็กลับมาล็อกอินใน PayPal เพื่อที่จะกดจ่ายเงินเจ้าตัวน้องกระเป๋าใบนี้นะคะ ซึ่งเวลาทั้งหมดที่ดิฉันได้กดไปและทำรายละเอียดต่างๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณสองนาทีได้นะคะ พอกดไปปุ๊บเท่านั้นละค่ะคุณขา มันก็จ่ายได้นะคะ ก็เลยว่าสรุปทำให้ดิฉันเนี้ยได้น้องกระเป๋าตัวนี้มานะคะ พอจ่ายได้ปุ๊บแล้วก็ได้รับยืนยันว่าดิฉันเนี้ยสามารถซื้อน้องกระเป๋าใบนี้ได้นะคะ มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่า finale มากนะคะ เพื่อนๆที่เป็นแฟนน้องหมาเนี่ยแล้วแล้วเคยได้กระเป๋าเนี่ยในเว็บไซต์นะคะ คงจะมีความคงจะเข้าใจความรู้สึกนั้นว่ามันมันตื่นเต้นนะคะ แล้วก็อะดรีนาลีนเนี่ยมันพุ่งกระฉูดในร่างกายนะคะ ดิฉันนี่เหมือนแบบตัวลอยแล้วก็ตัวสั่นไปหมด เพราะว่าปกติก็ไม่เคยได้แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะได้ด้วย เพราะว่ามันมันยากนะคะ อย่างที่บอกว่าพอเขาลงมาปุ๊บเนี่ยแล้วก็มันก็จะขายหมดไปอย่างรวดเร็วนะคะ แต่วันนั้นอย่างที่บอกว่าช่วงเนี้ยดวงตกในเรื่องของกระเป๋านะคะ ก็เลยทำให้ดิฉันเนี่ยได้น้องใบนี้มานะคะ แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยมาดูกันเลยนะคะว่าดิฉันได้น้องอะไรมานะคะ กล่องใหญ่ๆประมาณนี้นะคะ ก็คือว่าเพื่อนๆก็คงน่าจะรู้แหละนะ เดี๋ยวเราก็มาเปิดกันเลยนะคะ ก็วันนั้นนะคะก็ตื่นเต้นไปหมดนะคะ พอจ่ายพอจ่ายออกได้มานะคะ ก็เดี๋ยวนะคะ อันนี้มันเพิ่งมาส่งเลยนะคะเนี่ยใบเนี้ยเพิ่งเอ่อไปรษณีย์เพิ่งมาส่งให้เมื่อกี้นะคะ ดิฉันก็เลยเอามาอัดทันทีนะคะ ก็ส่งตรงมาจากปารีสเลยนะคะ อันนี้ดิฉันได้มานะคะ เจ้าน้องที่สั่งมาก็คือใบนี้นี่เองนะคะ ด้านใน ด้านในก็จะมี care booklet นะคะ เอ้าแต่ไม่มีใบเสร็จ ใบเสร็จอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวนะคะ แล้วเจ้าตัวน้องกระเป๋าที่ดิฉันสั่งมานะคะ ก็คือ อันนี้คืออะไรเอ่ย ให้ถุงมาด้วย แต่ว่าด้านในนี้ไม่มีอะไรเลย คือ คืออะไรนี้ อันนี้คือให้ถุงมาด้วยนะคะ ด้านในมีนะคะ เรื่องของอันนี้ก็คือเจ้าตัวน้อง In the Loop นี่เองนะคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็คือเป็นน้อง In the Loop ยี่สิบสาม นะคะ สีโกนะคะ แล้วก็อะไหล่เนี่ยก็จะเป็นสีโกเหมือนกันนะคะ ด้านในนะคะก็จะเป็นลักษณะที่เป็นคล้ายๆตะกร้าประมาณแบบนี้นะคะ ด้านในนะคะ อันนี้ก็เป็นอะไหล่ทองนะคะเนี่ย แล้วก็ด้านนี้ก็ก็จะบุว่า Hermes Paris นะคะ มีกระเป๋าช่องให้สามารถใส่บัตรเครดิตได้นะคะ แล้วหูนี้ก็จะเป็นหนังสวิฟนะคะ ซึ่งรูปกระเป๋านี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สวยมากนะคะเนี่ย ดูแบบเรียบง่ายเอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะเนี่ย อันนี้ด้านฐานด้านล่างนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่เหมือนกัน คือหนังเนี่ยนิ่มมากเลยนะคะ ขอบอกว่าเวลาที่คือสัมผัสได้เลยว่ามันนิ่มนะคะ แล้วเปรียบเทียบให้ดูนะคะ เจ้าตัว อันนี้เป็นเจ้าตัวไซส์ยี่สิบสามนะคะ แล้วอันนี้เป็นเจ้าตัวน้อง Picotin สิบแปดนะคะ เห็นไหมคะ นี่คือขนาดนะคะ แล้วก็ถ้าเวลาที่คล้องสายเนี่ยก็จะเป็นคล้องสายแบบนี้นะคะ ใส่เข้าไปนะคะ ที่คล้องสายปุ๊บมันก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะคะ แล้วกระเป๋าเนี่ยมันก็จะเวลาถือก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สวยมากคือเก๋ค่ะ คือบอกได้เลยว่าเก๋นะคะ เห็นไหมคะ พอทำเป็นรูปทรงนี้ปุ๊บมันก็ไม่ใหญ่นะคะเนี่ย มันก็ดูดีนะคะ คือคล้องแขนได้สบายเลยนะคะเนี่ย เห็นไหมคะ ยังเหลือพื้นที่อีกเยอะเลย ในการคล้องแขนนะคะ ก็ลักษณะนี้ก็คือเจ้าตัวความหนานี้ก็คือคล้ายๆกันเลยนะคะ คิดว่าคงจะเท่ากันนั่นแหละนะคะ ความหนาของเจ้าตัวน้องหมูกระเป๋า Picotin สิบแปดนะคะ แล้วก็เจ้าตัว In the Loop ยี่สิบสาม นะคะ ใบนี้ คือว่าอันนี้เป็นหนังเครมองนะคะ แล้วก็อันนี้อย่างที่บอกว่าอันนี้เป็นหนังเจ้าตัวมอริสนะคะ ซึ่งอันนี้จะมีความลักษณะที่ที่หนากว่า แล้วก็เป็นทรงมากกว่านะคะ ก็โอเคค่ะ วันนี้เราก็มา unboxing กันประมาณนี้นะคะ แล้วก็เรื่องของเรื่องเนี่ยที่ดิฉันสั่งใบนี้มานะคะ พอสั่งเสร็จปุ๊บ ดิฉันก็เข้าไปใน เอ่อ ไปนั่งที่คอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็ไปล็อกอินดูเพื่อจะดูรายละเอียดต่างๆนะคะ ว่าดิฉันสั่งได้จริงหรือเปล่า แล้วก็รายละเอียดของกระเป๋าเป็นยังไงนะคะ ตอนช่วงที่ดูเนี่ยบอกได้เลยว่า ดิฉันอึ้งไปนิดนึง เพราะว่าเห็นว่ามันเป็นเจ้าตัว In the Loop ไซส์ ยี่สิบสาม ดิฉันก็เอ๊ะ ตัวเองต้องการไซส์ สิบแปด แต่ทำไมมันเขียนว่า ยี่สิบสาม แล้วดิฉันก็คิดว่ามันมีขนาดไซส์เดียวไม่ใช่หรือ แต่ว่าพอเช็คไปเช็คมา อ้าว มันเป็นขนาด ยี่สิบ มันมีสองไซส์นะคะ ก็คือไซส์ สิบแปด ก็มีนะคะ แล้วก็ตัว In the Loop ไซส์ ยี่สิบสาม นะคะ ซึ่งจากที่ตอนแรกเนี่ยตื่นเต้นนะคะ ดีใจ อะดรีนาลีนหลั่งมากมายนะคะ ก็ เกิดเป็นความเครียดขึ้นมาค่ะ เพราะว่า มันผิดไซส์นะคะ อันนี้คือไม่ใช่ขนาดที่ดิฉันต้องการนะคะ คือดิฉันต้องการขนาด สิบแปด ก็เลย ก็เลยเครียดไปนิดนึงนะคะ จากที่ตื่นเต้นอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็คือกลับมาเป็นความเครียด ก็ตอนแรกก็คิดว่า เอ๊ะ จะแคนเซิลดีไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ไหนๆก็คิดดู คุณสามีก็บอกก็สั่งมาสิ แล้วก็เอามาดูก่อน เพราะว่าตัวเองตอนที่ไปปารีสเนี่ยก็ยังไม่ได้ดูกระเป๋าใบนี้นะคะ ว่าลักษณะมันเป็นยังไง ก็เลยคิดว่าโอเคก็สั่งมา แล้วก็ถ้าไม่ชอบเนี่ยก็จะส่ง ส่งคืน หรือไม่อาจจะปล่อยไปก็ได้นะคะ ซึ่งก็ คิดว่า ต้องรอการตัดสินใจกับคุณสามีก่อน เพราะว่าคุณสามีก็ยับยับสะกิดสะกิดนิดนึงบอกว่า เธอไม่ต้องที่รักจ้าเธอไม่ต้องซื้อกระเป๋าทุกใบก็ได้นะ ที่มันราคาไม่สูงของ Hermes นะคะ คือมันไม่จำเป็นขนาดนั้น ก็เลยว่าเดี๋ยวเราจะลองเดี๋ยวดิฉันขอคิดดูนิดนึงนะคะว่า จะทำยังไงว่าจะยังจะเก็บไว้ดีหรือว่าจะส่งกลับคืนให้ทางร้านนะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ ต้องการเนี่ยดิฉันก็บอกว่าขอบอกได้เลยว่าสวยนะคะ คือมันเก๋เลยแหละ มันเป็นทรงที่แบบว่า น่ารักนะคะ ถือว่า แปลกแล้วก็คือใช้งานได้จริงนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ กับน้องกระเป๋าใบนี้นะคะ In the Loop ไซส์ ยี่สิบสาม สีโกนะคะ